โอ้ย ทักทายพี่น้องจ้า จากสวิตเซอร์แลนด์พี่น้อง เจนีวาเด้อ ชานเมืองเจนีวาพี่น้อง บ่ไกลบ่ไกล เอามาเก็บผักกับมาดามแจ๋วมื้อนี้ ทักทายคือเก่าเด้อพี่น้อง พบพ้อกับมาดามแจ๋วอยู่ท่งอยู่ท่าคือเก่าค่ะ มื้อนี้มาเก็บผักคะน้างามๆพี่น้องจ้า อยู่ในไฮ่นาเฮีย ในสวนข้างบ้านเนาะค่ะ บ่ไกลจากบ้านพี่น้องจ้า เบิ่งบรรยากาศ สวยงาม นี่ก็ต้นคะน้างามๆ มีแต่ยอดใหญ่ๆพี่น้องจ้า เบิ่ง นี่ค่ะ เต็มเข้าไปเบิด เอ้า บรรยากาศดีๆ อากาศหนาวๆ เก็บนำกันม่วนๆพี่น้องจ๋า หักโกโก้เอาเลยมื้อนี้มา คะน้าฝรั่งกอใหญ่ๆเลยนะคะ ยอดอ่อนๆกำลังขึ้นเลยพี่น้องจ๋า เบิ่งกอเพิ่น พี่น้องนี่กอใหญ่ๆ กอนี่ เบิ่งยอดเพิ่นพุ้นน่ะ อากาศหนาวๆพี่น้อง เบิ่งกอนี่ เบิ่งยอดเพิ่นพี่น้อง กำลังขึ้น นี่ค่ะ อันนี้ก็กอใหญ่ ยอดใหญ่ๆงามๆเลย เห็นไหมคะ สวยๆ โอ้ย หักเต็มมือข่อยไปกัน นี่ นี่ ยอดใหญ่ๆงามๆพี่น้อง มื้อนี้ก็ทักทายพี่น้องคือเก่าพี่น้องจ๋า พามาเก็บยอดคะน้างามๆคือเก่าค่ะ ขึ้นเต็มท่งอยู่เขียวๆพี่น้อง เบิ่งค่ะ เอามาเก็บซอยมาดามแจ๋ว เบิ่งกอเพิ่นแต่ละกอพี่น้อง เพิ่นน่ะ ยอดใหญ่ๆงามๆกำลังขึ้นพี่น้อง เบิ่งเพิ่นน่ะ เปิดเข้าไป เห็นยอดบ่พี่น้อง นี่ หักเอาแบบนี้พี่น้องจ้ะ เบิ่งข้างในกอใหญ่ๆงามๆแบบนี้ นี่ หักเอาแบบนี้พี่น้อง หักโกโก้เอา เพิ่นน่ะ กรอบๆเลยพี่น้อง เบิ่ง ใหญ่ๆเลยค่ะ สวยๆ เบิ่งยอดเพิ่นพี่น้อง ยอดงามๆนอนอ่อนค่ะ เบิ่งพี่น้องนี่ยอดเพิ่นงามงาม นี่ค่ะ กำลังขึ้นใหม่ๆงามๆเลย นี่ เบิ่งต้นพี่น้อง สวยๆทั้งนั้นเลย นี่ มีแต่กอใหญ่ๆค่ะ เอามาเก็บซอยกันโกโก้พี่น้อง พุ่นน่ะ ยอดเพิ่น เห็นบ่คะ นี่ ยอดใหญ่ๆสิเด้ สวยค่ะ เบิ่งวิวพี่น้อง วิวก็งามๆ รอลองเก็บนำกันพี่น้องมื้อนี้ ต้นเพิ่นก็พุ่นน่ะ มีแต่กอใหญ่ๆพี่น้อง ขึ้นเองเด้อนี่เด้อ ขึ้นเองงามๆอยู่พุ่นน่ะ แต่ละกอพี่น้อง เบิ่ง นี่ ยอดใหญ่ๆเลยนี่ นี่ ค่ะ งามๆเลย นี่ นี่ หักโกโก้เอา อันนี้ก็กำลังสิเป็นดอกพี่น้องเบิ่ง ใส่ถุงมือบ่ถนัดข่อย นี่ มือข่อยสดๆโลดนี่ กำลังสิเป็นดอกอันนี้พี่น้อง กอนี้ก็แฮงงาม พุ่นน่ะยอดเพิ่น งามเลยพี่น้องเบิ่ง เต็มไปเบิด เบิ่งกอนี้พี่น้อง โอ้ งามแท้ นี่ เบิ่งค่ะ โอ้ ยอดแหม อ่อนซ้อนเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งงามๆเลยค่ะ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งยอด โอ้ หาโกโก้เอาเบิ่งนี่ พุ่นน่ะ งามอีหลีพี่น้องเบิ่ง สุดยอดค่ะ เบิ่งค่ะบรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศมื้อนี้ก็สวยงาม บรรยากาศดีอีหลีค่ะ เบิ่ง สุดยอดของความงาม อากาศก็เย็นพี่น้อง พุ่นน่ะ ป่า เบิ่ง เต็มเข้าไปเบิดเลย แม่นเบิดเด้อพี่น้องเอ้ยเด้อ กำลังสิเป็นยอดดอกอ่อนๆ สวยงามอีหลีค่ะ กอใหญ่ๆจังซี้ นี่ ยอดใหญ่ๆขึ้นดอกแล้วพี่น้อง สวยค่ะ เบิ่ง แม่นเข้าไปเบิดทั้งพี้ นี่ สวยค่ะ โอ้ย งามหลายพี่น้อง เบิ่ง พุ่นนะคะ สวยอีหลี สวยไม่จกตาค่ะพี่น้อง ยอดใหญ่ๆมุกๆงามๆเลยค่ะ อุ้ย มีฮอดโตหนอน <laughs> มีฮอดโตหนอน หนอนก็บ่ย้าน เพราะว่ามันเป็นธรรมชาติเนาะ มันบ่มากินพี่น้อง เบิ่ง ผักธรรมชาตินะคะ ผักคะน้าอ่อนๆเลยมื้อนี้ ยอดงามๆพี่น้องจ๋า เบิ่ง นี่แต่ยอดงามๆ สวยอีหลีค่ะพี่น้อง เต็มเลยค่ะ เอามาเก็บม่วนๆนำกันพี่น้อง โอ้ย พี่น้อง พาเก็บผักคะน้าอีกแล้วมื้อนี้ก็ได้ พาเลาะพาลองเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศก็ดีดีพี่น้อง นี่ล่ะค่ะ บรรยากาศดีหลายสุดยอด มื้อนี้ เลาะรอบบ้านคือเก่า มื้อวันหยุดตอนเช้า ยามมื้อแลงก็สิไปทำงานเนาะค่ะเนาะ ก็เลยพาพี่น้องมาย่างออกกำลังกาย หาเก็บผักเก็บหญ้า หาอยู่หากินแบบฉบับมาดามแจ๋วนี่ล่ะพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศ บรรยากาศสองข้างทางกับมาดามแจ๋ว นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นกอนสาหรือผักคะน้าที่เขาเจ้าปลูกเด้อพี่น้องเด้อ ฝั่งนี้ พู้น ฝั่งพู้น ทางหลังดอกสีเหลืองๆ พู้น มาดามแจ๋วไปเก็บมาพู้น ท่งพู้นก็หลายพี่น้อง อันนั้นไฮ่นาเฮียเขาเจ้าบ่ได้ปลูก เฮาก็ไปเก็บเอาได้พี่น้อง หม่องพู้นเนาะ หม่องพี้เฮาก็เก็บบ่ได้ เพราะว่ามันเป็นที่ของเขาเจ้าเนาะ เอา ข้อยคือไปเร็วแท้ กล้องข้อยก็ได้ นี่ค่ะพี่น้อง เก็บแล้ว แล้วเฮาก็สิย่างเข้าบ้านละพี่น้อง บัดตานี้ แต่เตรียมตัวไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานการสร้างพี่น้อง นี่นะคะ วิวบรรยากาศอยู่บ้านมาดามแจ๋วก็ได้ แนมไปก็สิเห็นบรรยากาศจั่งซี้ล่ะพี่น้อง หม่องอยู่หม่องเซาก็ได้ บรรยากาศประเทศสวิตเซอร์แลนด์ก็สวยงามพี่น้องจ๋า คนก็จิตใจสงบ อยู่กันแบบมะแมะ บ่มีปัญหาอิหยังกันเนาะ ส่วนมากเนาะพี่น้องเนาะ เขาเจ้าก็ต่างคนต่างอยู่ค่ะ อยู่บ้านไผบ้านมันเงียบสงบพู้นน่ะพี่น้อง อันพู้นน่ะก็เป็นบ้านนักกีฬาใหญ่เพิ่นเนาะ สตันวาวิงกาเนาะพี่น้องเนาะ อันนั้นเป็นโรงเรียนนานาชาติ เคยเอามาให้พี่น้องเบิ่งละข้าง บรรยากาศข้างนี้เนาะ บ้านเมืองคนรวยเขาเจ้าพี่น้อง ข้อยคนจนข้อยคือได้มาอยู่นำเขาเจ้าเนาะ เบิ่ง สงสัยข้อยสิรวยไปหน้าล่ะพี่น้อง เบิ่งทรงแล้ว เพราะว่ามันมาอยู่เมืองคนรวยเด้เนาะ พอไปพี่น้องจ๋า เอาคลิปมาทักมาทายพี่น้องส่ำนี้ก่อนค่ะ มื้อนี้มาดามแจ๋วก็สิขอตัวไปแต่งตัวไปทำงานล่ะพี่น้อง เพราะว่ามันใกล้สิได้เวลาแล้ว เห็นบ่คะ บรรยากาศก็สิประมาณนี้ล่ะ หม่องอยู่หม่องเซาก็ได้พี่น้องจ๋า ก็สวยงามไปในอีกรูปแบบหนึ่งเนาะ แต่ว่าอยู่หม่องใดก็ส่ำอยู่บ้านเฮา สู้บ้านเฮาบ่ได้ดอกพี่น้อง มันมีความสุขกว่ากันเนาะ มันเป็นนั่นล่ะ ผู้ใดก็คือกันเบิดแหละเนาะ ผู้ใดจากบ้านไปดนก็สิคิดฮอดแต่บ้านเจ้าของ หม่องใดถึงมันสิสวยสิงามปานใดก็สิสู้บ้านเฮาบ่ได้คือเก่าค่ะ เอาบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องส่ำนี้ก่อนค่ะ จั่งใดก็ฝากติดตามให้กำลังใจมาดามแจ๋วผู้เฮ็ดคลิปมาฝากให้เด้อพี่น้องเด้อ เอา สิได้มีกำลังแรงใจ มาเก็บผักให้เบิ่งอีก หาอยู่หากินอยู่ต่างแดนก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้อง ไป ลาไปก่อน พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องจ๋า สวัสดีค่ะ ลาไปกับภาพสวยๆ งามๆ ฝั่งฝรั่งเศสเนาะพี่น้อง ฝั่งทางพู้นภูเขาเป็นฝรั่งเศส ทางพู้นภูเขาฝั่งพี้เป็นของสวิสเนาะพี่น้องเนาะ เอา ลาไปด้วยภาพมงบลองสวยๆ นะคะ เอา พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกันจ้า